สวัสดีครับผมคนทำกิน Channel นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับคลิปวิดีโอที่จะมาแนะนำวิธีการทำเครื่องดื่มในเมนูต่างๆนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับเพื่อนๆที่ก็จะอยู่ในช่วงกักตัวเนาะในวิกฤตการณ์ โควิด สิบเก้า นะครับหลายๆคนก็ไม่ได้ออกไปไหนนะครับเปิดช่อง YouTube คนทำกินมานะครับแล้วก็ลองไล่ดูแต่ละเมนูแต่ละคลิปที่ผมได้แบ่งปันหรือว่าอัพคลิปวิดีโอไปนะครับลองทำตามดูสำหรับใครที่อยากจะมีอาชีพเพิ่มเติมหรือว่าเป็นอาชีพหลักหรือว่าเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะครับแบ่งปันจากประสบการณ์ของตัวเองนะครับผ่านช่องทาง YouTube ก็จะเป็นในสายของกาแฟชากาแฟหรือว่าเป็นเครื่องดื่มโทน ชากาแฟนะครับผมหลายๆเมนูเลยทั้งที่ผมขายหน้าร้านแล้วก็ผม create ลองทำชิมรสชาติโอเคผมก็จะเอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆผ่านช่องทาง YouTube นี่นะครับแล้ววันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่จะเอาเมนูที่เราลอง test แล้วมันโอเคแล้วก็เอามาแบ่งปันเพื่อนๆในคลิปวิดีโอนี้นะครับก่อนหน้านี้นะครับคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะฮะทาง Long Beach นะครับได้ส่ง product มาให้ผมได้ลองชิมหลายๆตัวนะครับแล้วก็มันก็จะมีอยู่หลาย product เลยหลายสินค้าหลายตัวเลยที่ผมไม่เคยใช้ในร้านนะครับผมก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งที่ผมลองเอามาทำชิมแล้วแล้วก็ปรากฏว่าผมชอบในตัวรสชาติแล้วก็กลิ่นของมันตัวไซรัปตัวนี้ก็จะเป็นไซรัปกลิ่นทีรามิสุนะครับของ Long Beach นะครับ ตัวเนี้ยมันจะกลิ่นโทนกลิ่นมันจะออกคล้ายๆพวกเฮเซลนัทกลิ่นจะคล้ายๆลูกอมลูกอมกาแฟลูกอมคาราเมลลูกอมกลิ่นเฮเซลนัทอะไรพวกนี้ครับกลิ่นมันจะออกแนวนี้หรือว่ากลิ่นมันจะคล้ายๆแบบบางทีเราไปกินเค้กบางตัวมันจะไปคล้ายๆกับเค้กกาแฟหรือว่าเค้กคาราเมลอะไรสักอย่างนึงเนี่ยครับกลิ่นมันจะออกเป็นโทนๆนั้นนะครับทีรามิสุวันนี้ผมจะมาจะเอาตัวทีรามิสุเนี่ยนะครับมาทำเป็นเมนูทีรามิสุนมสดแต่ว่าเราจะเพิ่มสีสันของเครื่องดื่มเราด้วยตัวชาเขียวคือเราจะ top ด้วยชาเขียวแล้วทำให้เป็น layer เป็น two-tone นะครับผม ก็จะเป็นเมนูง่ายๆนะครับเป็นการเอานมสดกับไซรัปมาผสมกันแล้วก็จะ top ด้วยชาเขียวก็จะทำเป็น two-tone เหมือนกับชาเขียว two-tone อะไรอย่างเงี้ยทั่วไปนะครับก็จะเป็นการ create เมนูแล้วก็มาดูว่ากลิ่นของชาเขียวแล้วก็กลิ่นของไซรัปทีรามิสุเมื่อรวมตัวกันแล้วแล้วก็มีนมสดนะครับเป็นตัวเชื่อมรสชาติมันจะออกมาเป็นยังไงแล้วก็กลิ่นมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มเมนูนี้นะฮะก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่กดติดตามช่องคนทำกินก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ช่องคนทำกินด้วยนะครับผมเพื่อผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผมสำหรับส่วนผสมที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับก็จะมีนมสดพาสเจอไรส์นะครับนมสดพาสเจอไรส์ก็จะใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ตัวนี้จะเป็นนมข้นจืดนะครับนมข้นจืดผมจะใช้อยู่ที่สี่สิบมิลลิลิตร ตอนนี้รวมกันเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตรแล้วนะครับแล้วก็จะเอาเอาไซรัปทีรามิสุตัวนี้ หนึ่งออนซ์หรือว่าสามสิบมิลลิลิตรครับ อันนี้จะชงส่วนที่เป็นเป็นนมก่อนนะ ส่วนที่เป็นนมก่อนนะครับ นมสดพาสเจอไรส์หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นมข้นจืด สี่สิบมิลลิลิตร นะครับ แล้วก็ ตัวไซรัปทีรามิสุหนึ่งออนซ์หรือว่า สามสิบมิลลิลิตร นะครับ เป็นเมนูที่ง่ายๆสบายๆนะครับ เอานมข้นจืดเทลงไปในนมสดก่อน แล้วก็เทเจ้าไซรัปทีรามิสุลงไป เราก็จะได้นมสดทีรามิสุกลิ่นทีรามิสุ ที่ผมจะต้องใช้ นมสดพาสเจอไรส์แล้วก็นมข้นจืดผสมกันด้วยนะครับ เพราะว่าผมอยากให้รสชาติมันออกมามีความมันๆหวานๆมันๆนะครับ คือส่วนผสมนี่เพื่อนๆลองทำดูก่อนนะ หรือว่าจะปรับลดเพิ่มส่วนผสมยังไงก็แล้วแต่ลองทำชิมดูก่อนนะครับ ใบชาก็จะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เป็น standard ของผมนะฮะ แล้วก็ตัวฟิลเตอร์ที่ใช้สำหรับในการกลั่นก็จะเป็นแบบ single shot นะครับ ฟิลเตอร์แบบชงร้อนนะครับ ผมจะกลั่นเอาน้ำชาประมาณ สามถึงสี่สิบมิลลิลิตร นะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้ขีดหกสิบนะ น้ำชาประมาณนี้ จะ top ไว้ด้านบนนะครับ เดิมทีไอตัวนมสดทีรามิสุ มันหอมอร่อยแล้วนะครับ แต่ว่าผมอยากจะเอาไปผสมกับ ตัวกลิ่น กลิ่นของชาเขียวนะครับ เพราะว่าชาเขียวก็จะเป็นเมนูที่ได้รับความนิยมนะครับในร้าน แล้วก็แทบทุกร้านจะได้รับความนิยมนะครับ เราลองมาปรับเมนูชาเขียวให้มันมีความหลากหลายมากขึ้น น่าจะเป็นตัวดึงดูดความสนใจนะครับผม ใช้แก้วขนาด ยี่สิบ ออนซ์นะครับวันนี้ เทน้ำแข็งลงไปสักหน่อยนึงก่อนนะครับ แล้วก็เทนมสด เราลงไป จากนั้นค่อยๆท็อป ตัว ชาเขียวเราลงไปนะครับผม อย่าเพิ่งเทแรงให้มันไปผสมกันด้านล่างนะครับ ค่อยๆเท นี่ครับ มันก็จะแบ่งเป็นชั้นเป็น layer อย่างนี้นะฮะ ใช้ฝาเรียบนะครับ ติดลงไป ปู โอเคนี่ครับเสร็จแล้วเมนูกรีนทีรามิสุ by คนทำกินนะครับด้านล่างจะเป็นนมสดทีรามิสุ กลิ่นทีรามิสุนะครับไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่าทีรามิสุนะครับเป็นนมผสมกับนมข้นจืดแล้วก็ไซรัปทีรามิสุด้านบนเราก็จะ top ด้วยชาเขียวก็จะเป็นอีก layer หนึ่งนะครับผมคือถามว่าเราใส่ฟองนมหรือใส่ อันอื่นได้ไหมก็ใส่ได้นะครับแต่เนื่องจากชาเขียวมันเป็นเมนูที่ได้รับความนิยมในร้านนะครับเราเอาชาเขียวมาเป็นตัวชูโรงของเมนูนะครับแล้วก็จะตามด้วยรสชาติแล้วก็กลิ่นนู่นนี่นั่นตามมานะครับแล้วแต่เราจะ create เอาเนาะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะฮะที่ผมเอามาฝากในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปชิมกันครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเริ่มจากชิมตัวนมก่อนแล้วก็เอาชาเขียวคนรวมกันนะครับผมเดี๋ยวจะชิมนมกลิ่นทีรามิสุก่อนนมด้านล่างชั้นด้านล่างก่อนนะครับ เราค่อยคนรวมกันเนาะ ชู นี่ อืมผมชอบกลิ่นนี้มากเหมือนเหมือนลูกอมโกปิโก้กลิ่นกาแฟครับรสกาแฟนะครับ อืมความหวานกำลังพอดีเลยครับ แล้วก็มีความมันของนมข้นจืดไปด้วยแล้วก็จะมีความหอมของตัวไซรัป แล้วก็ความนุ่มหอมของนมสดนะครับโอเคต่อไปเดี๋ยวผมจะคนชาเขียวลงไปรวมกันนะครับ พอคนชาเขียวลงไปรวมกับนมด้านล่างเนี่ยความหวานมันจะลดลงอีกนิดนึงนะครับ อืม ก็จะเป็นชาเขียวอีกรูปแบบหนึ่งนะครับรสชาติก็กลิ่นไปอีกแนวหนึ่งถามว่าเข้ากันไหมตัวนี้เมนูนี้เข้ากันนะครับกลิ่นของชาเขียวแล้วก็ทีรามิสุเข้ากันได้นะครับความหวานตัวนมเมื่อสักครู่นี้ที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้คนรวมกันเนี่ยมันจะ drop ลงไปหน่อยนึงเมื่อเราคนรวมกับชาเขียวแล้ว แต่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะทำขายแล้วก็ลูกค้าจะชอบนะครับกรีนทีรามิสุ by คนทำกินก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่องคนทำกินเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำกินด้วยนะครับผมเพื่อที่จะทำคลิปวิดีโอใหม่ๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันในครั้งต่อไปนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ